วัตถุดิบที่มีคือ น้ำปลา น้ำมันหอย
เดี๋ยวพี่ต้องเป็นเป็นผู้ช่วยให้
เออซอสปรุงรส
นี่เชฟหน้าใหม่นะคะ
อ่า
นี่นะคะ
เจียวไปเรื่อยๆ
เชฟกับผู้ช่วยเชฟ
ตามนิดหน่อย จะนัวตามชอบ
เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ
เชฟกะเพราไปไหนแล้ว ครับผม
ช่วยหาไม่เจอ
นี่แหละเจียวเจียวกระเทียมให้เหลือง เรื่อยๆเรื่อยๆนี่จะ ทำผัดกะเพราแบบแห้ง อ่ะสรุปยังไม่ได้อ่าน
อัดแล้ว
ไม่เอาไม่ให้แล้ว
เจียวกระเทียมเราต้องใจเย็นๆจะเร่งปุ๊บมันไหม้เลยมันจะไม่กรอบ ร้อน
อย่าใจร้อนวู่วาม
แต่ถ้าเกิดเรามีกระเทียมเจียวอยู่แล้วก็ตัดขั้นตอนนี้ไป เราต้องกวาดข้างๆมันเข้ามา เพราะว่าไฟมันจะไปร้อนอยู่ตรงขอบ
เห็นไหมเห็นไหมมีเทคนิคมีเทคนิค
เราต้องเราต้องให้มันอยู่ในน้ำมันไม่งั้นขอบขอบมันไหม้ก่อนแล้ว กลางมันยังไม่สุก
ว้า
เชฟจากอเมริกา เชฟจากไหนนะ
เรียกพูด
น้ำพริกกระดูกเหรอ
เฮ้ย
ได้ไง
เหลืองยัง
ค่อยๆอารมณ์จะทำเหมือนคั่ว พริกเกลือ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
ก็เป็นคั่วแห้งผัดกะเพรา เริ่มได้แล้วใส่พริกตำ พริกตำเผ็ดตามชอบ คั่วไปเลย
ว้า
ขยี้ขยี้ให้มันพริกกระจาย
ก็ทำได้
ดู ดูเกรงมากเลยนะคะ
ขยี้ขยี้ให้พริกกระจาย
ปัดพริกไป
คั่วไปเรื่อยคั่วไปเรื่อยๆเราจะคั่วพริกให้หอมก่อน อ้าวมีทักษะนะ
ไม่ได้
มีทักษะมีทักษะ
นี่จะปัดกระทะได้นี่ว่า
อืม
กระดกได้ไหมกระดกอ่ะ
ไม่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  โอเค อ่าเราเริ่มหอมแล้วเราปรุงรสเลย
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย
มันหอย
ตามด้วยน้ำปลา
ใครชอบรสไหนก็ปรุงได้เลยน้ำปลา
ซอสปรุงรสฝาเขียว
อ้าว ฝาเขียว
ว่าว่าว่า
โอเค น้ำตาลทรายนิดนึง
ตาลนิดนึง
ตัดรส
รสดีนิดหน่อย
อันนี้ คนอตามชอบ อ่าตอนนี้เราเร่งไฟแล้วนะ โอ้
ไฟแรงนะคะ
อ่าไฟแรงน้ำมันเดือดปุ๊บ
ใส่น้ำหน่อยไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใส่
แห้งแห้ง
ใส่น้ำ
ก็แห้ง
อ่าใส่ อ่าคลุกเลยคลุกคลุกแล้วเลย
เอาพอ
คลุกให้เลย
ใส่กะเพราเลยนะเนี่ย
อ้าว keyword ของเรานี่กะเพราคลุกเข้าไปเรามีเยอะเราปลูกเอง
ค่ะ ใส่ไปให้หมด
เอาให้หมดเอา
ไปเอาบอก ผัดกะเพราหอมแท้
เอา เอาจะ
มองไม่เห็นหมูแล้วนะคะ
เห็นนั่นแหละตอนนี้เราต้องคลุกเร็วๆแล้วอ้าว
เอาเร็วเชฟ
คลุกคลุกคลุก
เดี๋ยวเชฟแม่แม่
เร็ว
คลุกผัดผัดกระทะได้ผัดกระทะอ่าเราซ้อมซ้อม ไปขั้นตอนผัดกระทะเอาตวัดขึ้นไปอย่างนี้
นี่ไง
นี่อย่างนี้
นี่ไง
อ่าลองลอง
หวานเลย
เนี่ย งัดขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวไม่ได้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กิน เอาเอาช้อนมากินก่อนแล้ว ถูกใจยัง
ในในรังในรังมันไม่ใช่แบบ เฮ้ยผัดกะเพราเชฟฝันนะจ๊ะ
อ่ากินตัวหมูไปเลย ทุกอย่างจะเคลือบอยู่ที่หมู
เค็มหรือเปล่านะ
เป็นไงครับเป็นไง
เค็มไหม
ไม่มีคำตอบกลับมา
<laughs>
อร่อยอยู่
อร่อยแล้วไง
เอออร่อยแล้วเนี่ยเอาไป
อืมหน้าตาดี
แบบคั่วแห้ง
เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบ
ผัดกะเพราเชฟฝัน
ลองกิน
อร่อยอ่ะ
เอาจานมา